ยังลงพื้นที่ไม่ได้หยุด ฟิล์ม รัฐภูมิ ยันปลอดภัยดี หลังมีข่าวปลอมบอกเสียชีวิตแล้ว ลั่นยังคงช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ตลอด น่าจะตายยาก ยังลงพื้นที่ไม่ได้หยุดเลย ฟิล์ม รัฐภูมิ ยันยังปลอดภัยดี หลังมีข่าวปลอมปล่อยออกมาว่าเสียชีวิตแล้ว ออกมาเคลียร์ด่วน ฟิล์ม รัฐภูมิ หลังมีข่าวปลอมบอกว่าตนเองเสียชีวิต โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพข่าวปลอม ที่อ้างว่าตนเองได้เสียชีวิตแล้ว พร้อมแคปชั่นด้วยว่า ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ยังลงพื้นที่ไม่ได้หยุดเลย ยังช่วยชาวบ้านอยู่ตลอด น่าจะตายยากครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ